สวัสดีค่ะ คลิปนี้นาจะมาสอนถัก เจ้ารองเท้าแตะนะคะ ใครที่มีแพทเทิร์นน้องวีนของนาอยู่แล้วอะ ทำตาม คลิปนี้ได้เลยนะ นาจะสอนเฉพาะตัวรองเท้านะคะ นะ มันก็คือจะเริ่มทำตาม แพทเทิร์นที่มีได้เลยเนาะ แพทเทิร์นที่มีนะคะ ทำโซ่หกนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหก นะคะ หกแล้วก็ไปตามแพทได้เลยนะคะ โซ่หกนะคะแล้วก็ถัก V สาม เอ็กซ์ นะคะ เรียงไปเลยนะคะ แล้วก็ สี่ เอ็กซ์ แต่ สี่ เอ็กซ์ นี้จะอยู่ในหลักเดียวนะคะ ตามแพทเทิร์นไปเลยนะคะ สี่ เอ็กซ์ ในหลักเดียวนะคะ แล้วก็ สาม เอ็กซ์ มันก็จะเป็นโซ่ฝั่งทางนี้เนาะ แล้วก็ สี่ เอ็กซ์ เนาะ ตามแพทเทิร์นไปเลย แล้วเราก็เชื่อมแถวปกตินะคะ แสงมันจ้าไปนิดนึง ไฟตัวนี้ แล้วก็แถวที่สอง โซ่หนึ่งแล้วก็สอง V สอง V นะคะ อันนี้จะเป็นแถวที่สองแล้วนะ ต่อไปก็ สาม เอ็กซ์ นะคะ มันจะเป็นแพทเทิร์นเดิมเลยนะคะ ทำตามแพทเทิร์นเดิมนะ แล้วก็ สี่ วี นะคะ สี่ วี แล้วนะคะ แสงมันจ้าทุกคน แล้วก็ V นะคะ เสร็จตรงนี้แล้วนี่คือพื้นรองเท้าเนาะ ให้เรา พักตรงนี้ไว้นะคะ ทำโซ่หนึ่งแล้วก็พักไว้ แล้วเราก็เอาสี สีผิวเนาะ สีผิวน้ำไม่อยู่ตรงนี้เลย สีผิวมาต่อทำ ยี่สิบสี่นะคะ ยี่สิบสี่ โดยค่อมเหมือนเดิมวิธีการต่อไหมนะจะจะทำแบบค่อมนะ สี่ สี่ เส้นหลังเส้นเดียวค่อมนี้คือหลักสุดท้ายนะคะ อันนี้หลักสุดท้ายนะ แต่ว่าเอาเส้นใน อันนี้จะเป็นการต่อแบบค่อมนะ แต่ว่าค่อมมาหลักสุดท้ายแต่มานับ หลักที่หนึ่งเป็นหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้นับหลัก ที่แทงหลักแรกนะเป็นหนึ่ง อันนี้นับเป็นหนึ่งนะคะ เป็น อันนี้ยี่สิบสี่เส้นหลังเส้นเดียวนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ยี่สิบนะคะ แล้วเราก็ถักตาม pattern ไปได้เลยนะคะ pattern ที่เป็นขานะ ตรงนี้เราก็จะถักควบสองเส้นปกตินะ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ เอ้ย ยี่สิบเอ็ดนะ ยี่สิบ เอ็กซ์ นะตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ให้เราถักตามแพทเทิร์นรองเท้าไปได้เลยนะคะ แถวต่อไปที่มีการลดแถวนะคะ ก็คือมี A เราก็ถักตามแพทไปได้เลยนะคะ เราจะเน้นแค่ตัวรองเท้าพื้นรองเท้านะ แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวทำให้เสร็จตรงนี้ก่อนจะได้แบบเห็นภาพชัดเจนเนาะ นี่ยี่สิบ ยี่สิบ เอ็กซ์ แล้วนะคะ มันจะดึงยากนิดนึงนะ สี่ นี่ ตรงนี้แล้วนะคะ ให้เราถักแถวถัดไปอ่ะ ก็ลดแถวตามแพทได้เลยที่เป็นแพทรองเท้าเนาะ นี่เห็นไหม แสงมันจะยากนิดนึงนะ ถักตามนี้ไปได้เลย ถักให้เป็นรูปเท้าก่อนนะ แถวประมาณแถวที่ ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะ ไม่ได้นับ แต่ถักให้เป็นรูปเท้าขึ้นมาก่อน อันนี้นาอิงจากแพทเทิร์นที่ที่นามีนะ ตามที่ทุกคนมีนะคะ ส่วนใครไม่มีก็คือเอาเทคนิคไปปรับใช้เอานะ หรือถ้าสนใจแพทเทิร์นก็มาที่สีฟ้า Kanjana Paso ได้นะคะ พอเราทำเป็นรูปเท้าแล้วนะคะ ให้เรากลับมาตรงนี้ นี่ เรากลับมาณตรงนี้นะคะ ตรงที่เราพักไหมไว้นะคะ นี่ แล้วนะคะ เราจะถัก C รอบนะคะ เส้นที่เหลือเนี่ย เส้นที่มันเหลือหนึ่งเส้นเนี่ย เราจะถัก C รอบนะคะ C นะคะ เป็น C นะ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะคะ ยี่สิบ แล้วเราก็เก็บไหมตามสไตล์เราได้เลย เราเก็บแบบไหนนะคะ เก็บตามที่เราถนัดได้เลยเนาะ จะเก็บแบบ C หรือว่าจะสอด จะสอดหัวเข็มเอาก็ได้นะคะ นี่ ทำไมนะถึงต้องทำให้เป็นรูปเท้าก่อน เพราะตรงนี้มันจะได้จัดทรงสวยขึ้นเนาะ นี่ แล้วเราก็เอาปลายไหมที่มันเหลือนี่แหละมาทำเป็นรูปรองเท้า มาทำเป็นรูป อันนี้มันจะเป็นพื้นเห็นไหม ถ้าเรายัดใยเข้าไปอ่ะงานมันจะเป็นทรงสวยกว่านี้นะคะ อันนี้มันจะบิดเห็นไหม มันต้องเป็นรูปเท้าก่อน แล้วก็ยัดใยให้สวยงามก่อน ค่อย ค่อยมาทำตัวนี้เนาะ ค่อยมาทำพื้นตัวนี้ นี่ อันนี้มันยังไม่ได้ทำนะ อันนี้น่าจะขึ้นไปก่อน ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนตัว ตัวที่ ตัวนี้ก็คือเป็นการปักเนาะ ปัก น่าจะถนัดแทงจากฝั่งนี้ สองข้างทำเหมือนกันนะ แทงจากฝั่ง ฝั่งนี้นะคะ เข้ามาฝั่งนี้ แล้วก็มาโผล่ตรงกลางนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ปักมานี่นะ มันก็ง่ายๆเนาะ นะคะ เอาไปปรับลองใช้กันดูนะ